สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังสุภาษิตสำนวนไทย หมวดต่อไปกันค่ะ สุภาษิตสำนวนไทย หมวดชอช้าง ช้าช้าได้พร้าเล่มงาม หมายถึง การทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ามุ่งจะให้ได้ประโยชน์สมบูรณ์ ก็ต้องทำด้วยความรอบคอบ หรือไม่รีบร้อนจนเกินไปนัก คือให้ค่อยๆคิดค่อยๆทำ อย่าเร่งรีบจนเกินไป แต่ไม่ได้หมายความว่าทำงานแบบเอื่อยเฉอยไม่มีความกระตือรือร้น ชักแม่น้ำทั้งห้า หมายถึง การเจรจาหว่านล้อมหรือขอร้องอะไรก็ตาม ที่จะไม่พูดตรงๆ แต่จะพูดอ้อมๆ หว่านล้อมก่อนจะเข้าจุดประสงค์ ชักน้ำเข้าลึก ชักศึกเข้าบ้าน หมายถึงนำศัตรูเข้าบ้าน คือทำอะไรก็ตามที่เป็นเหตุให้อันตรายมาถึงตัวเอง ชาติคางคก ยางหัวไม่ตกไม่รู้สึก หมายถึงคนที่อวดดีหรือชอบกระทำนอกลู่นอกทาง เมื่อมีคนทักท้วงก็ไม่เชื่อฟัง ยังขืนกระทำจนเขาหมั่นไส้ปล่อยให้ลองทำเพื่อจะให้รู้สึกตัวบ้าง เพราะเชื่อว่าการกระทำนั้นๆจะต้องได้รับอันตรายถึงเลือดตกหรือเจ็บปวดเข้าก็ได้ จะได้รู้สึกได้ด้วยตัวเอง ชักหน้าไม่ถึงหลัง หมายถึงเงินไม่พอใช้ ค่าใช้จ่ายเยอะ ไม่พอเพียงกับความต้องการใช้ในชีวิตประจำวัน ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้ชื่อ หมายถึง ตามหลักที่ว่าผู้ชายจะทำอะไรก็ต้องให้เก่งกล้าหรือองอาจ ไม่อ่อนแอเหมือนผู้หญิง โดยเฉพาะความว่าขึ้นชื่อว่าผู้ชายแล้วจะต้องเก่งกล้าสามารถทุกคน เปรียบได้กับเสือ เพราะเสือเป็นสัตว์ดุร้ายแต่เก่ง ถือเอาลายของมันเป็นสัญลักษณ์ของความเก่งกาจ จึงได้ชื่อว่าชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องไว้ชื่อ ชักใบให้เรือเสีย หมายถึงเป็นการพูดหรือทำอะไรให้เป็นที่ขวางขวาง หรือทำให้เรื่องในวงสนทนาต้องเขวออกนอกเรื่องไป โดยไม่คิดว่าเรื่องที่เขากำลังพูดหรือทำอยู่นั้นจะมีความสำคัญขนาดไหน จึงถือเป็นเรื่องไม่ถูกกาลเทศะ ชิงสุกก่อนห่าม หมายถึงการทำอะไรก็ตามที่ข้ามขั้นตอนหรือยังไม่ถึงเวลาก็ชิงทำไปก่อน เช่น เด็กที่อายุไม่ถึงเวลามีแฟนก็รีบมีก่อนที่จะเป็นสาวเต็มตัว ชักธงขาว หมายถึงสัญลักษณ์ของการยอมแพ้ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ หมายถึงว่าอย่างไงก็ว่าตามกัน หรือไม่ว่าผู้มีอำนาจจะว่าอย่างใด ผู้น้อยก็ต้องคล้อยตามไปอย่างนั้น เพราะกลัวหรือประจบ ชี้โพรงให้กระรอก หมายถึงผู้ที่ชอบทำอะไรอยู่เป็นนิสัยแล้ว เช่น ชอบเที่ยว ถ้ามีผู้บอกว่าที่นั่นที่นี่น่าเที่ยวก็จะไป หรือผู้ที่เป็นขโมย ถ้ามีผู้บอกว่าบ้านนั้นบ้านนี้มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ก็จะหาทางเข้าไปขโมย เช่นนี้เรียกว่าชี้โพรงให้กระรอก ชายสามโบสถ์หญิงสามผัว หมายถึง ผู้ชายที่บวชมาแล้ว3ครั้งกับผู้หญิงที่ผ่านการมีสามีมาแล้ว3คน โบราณมีข้อห้ามมิให้เพศตรงข้ามไปมีสัมพันธ์รักใคร่หรือชู้สาวด้วย คือผู้หญิงก็ไม่ควรไปมีสามีชนิดนี้ หรือผู้ชายก็ไม่ควรไปมีภรรยาชนิดนี้เข้า ซึ่งตามความเข้าใจว่าบุคคลชนิดนี้ใจคอไม่มั่นคง หรือรวนเรโดยสังเกตเอาอาการกระทำเป็นเครื่องวัด ในความโลเลไม่มั่นคง ชุบมือเปิบ หมายถึงฉวยเอาผลประโยชน์เมื่อคนอื่นทำสำเร็จแล้วโดยไม่ต้องลงทุน จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณมากนะคะ